สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับค 2.2 ป 6 ข้อที่ 1 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจำแนกรูปสามเหลี่ยมนะครับ โดยพิจารณาจากสมบัติของรูปนะครับ แต่เรื่องนี้ครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนต่างๆของ รูปวงกลมนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับครูเก่งให้เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เส้นตรงนี้นะครับที่เป็นวงกลมตรงนี้เราเรียกกันว่าเส้นรอบรูปวงกลมนะครับ หรือเส้นรอบวงก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปครับ จุดตรงกลางนะครับของวงกลมตรงนี้นะครับ เราเรียกกันว่าจุดศูนย์กลางนะครับ เส้นต่อไปครับ เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางครับ ไปชนกับเส้นรอบวงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเรียกว่ารัศมี ส่วนต่อไปครับ เส้นที่ลากจากเส้นรอบวงครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสีดำๆตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้ลากออกมานะครับ ผ่านตรงจุดศูนย์กลางเห็นไหมครับ แล้วก็ไปชนอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นเส้นตรงมาเลยนะครับ ต้องผ่านตรงจุดศูนย์กลางนะครับ เส้นนี้เราเรียกกันว่า เส้นผ่านศูนย์กลาง ต่อไปครับ ส่วนที่ลากจากเส้นรอบวงนะครับ ชนกับเส้นรอบวงนะครับ ไม่ผ่านตรงจุดศูนย์กลาง เส้นนี้เราเรียกกันว่าคอร์ดครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาของนักเรียนป .6 ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ส่วนที่เราต้องรู้จักนะครับ คราวนี้ครูเก่งจะเพิ่มเติมให้นะครับ สังเกตดูตรงนี้ครับ พื้นที่ที่เป็นสีม่วงครับ พื้นที่ที่อยู่ในรัศมี2เส้นนี้ครับ เราเรียกกันว่า sector ครับ พื้นที่ sector นะครับ สีม่วงนะครับ ต่อไปครับ มาดูพื้นที่ที่อยู่ในเส้นคอร์ดครับ ตรงที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ เราเรียกกันว่า segment นะครับ พื้นที่ segment นะครับ ต่อไปครับ มีอีกครับที่เราต้องรู้จักเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือตรงนี้ครับเห็นไหมครับครูเก่งทำแค่โค้งๆตรงนี้ครับนิดเดียวครับเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับโค้งๆแค่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเรียกกันว่านะครับ ส่วนโค้งเห็นไหมครับ ก็คือเกิดจากเส้นรัศมีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เรียกว่าส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งก็จะมีอีกครับ เยอะแยะมากมายตรงนี้ครับ ก็เป็นส่วนโค้งได้นะครับ แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเองนะครับ แต่ไม่ได้เป็นวงกลมนะครับ เป็นแค่ส่วนเดียว คราวนี้ครับเรารู้จักส่วนต่างๆของรูปวงกลมไปแล้วนะครับ เรามาดู ข้อนี้บ้างนะครับเขาบอกว่าจงเติมส่วนต่างๆของรูปวงกลมให้ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ครับให้เราตอบนะครับว่าได้ อย่างไรบ้างนะครับ มาดูข้อแรกกันครับ จุดศูนย์กลางข้อนี้ครับ สังเกตดูตรงนี้ครับ จุดศูนย์กลางเราก็คือตรงนี้ครับ ตรงที่อยู่ตรงกลางของเส้นรอบวงนะครับ ก็คือ ตรงนี้เห็นไหมครับแดงๆผมเก่งทำให้นี่ครับนี่ครับเพิ่มแดงๆมันให้ นี่ครับ เราเรียกกันว่าจุด A ครับ ต่อไปครับมาดูข้อที่2ครับบอกว่าเส้นรัศมีครับก็คือ รัศมีจะลากจากจุดศูนย์กลางครับไปชนกับเส้นรอบวงก็จะมีเส้นนะครับ AB เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วก็เขียนมาส่วนของเส้นตรง AB ต่อไปครับมีครับก็คือ AC เห็นไหมครับ อ่านจากตรงจุดศูนย์กลางนะครับไปชนกับเส้นรอบวงนะครับตรงนี้ก็เขียนไปครับส่วนของเส้นตรง AC ต้องมีข้างบนด้วยนะครับเพราะเกิดจากส่วนของเส้นตรง นะครับต่อไปก็อะไรครับ AD นะครับแล้วก็เขียนไปครับ AD นี่ครับก็คือเส้นนี้ครับ AG แล้วก็เขียนไปครับส่วนของเส้นตรง AG แปลว่าเส้นรัศมีเราตรงนี้ครับจะมีด้วยกัน 1 2 3 4 เส้น ต่อไปครับมาดูข้อที่ 3 เส้นผ่านศูนย์กลางบ้างครับเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงนะครับชนกับเส้นรอบวงแต่ผ่านตรงจุดศูนย์กลางก็คือเส้นนี้ก็คือเส้นนี้ครับ BG นั่นเองครับนี่ลากลงมาเลยครับผ่านตรงจุดศูนย์กลางเป็นเส้นตรงมาเลย แล้วก็เขียนมาครับส่วนของเส้นตรง BG มีแค่เส้นเดียวครับตรงเส้นนี้ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 ครับคอร์ดครับ คอร์ดก็คือลากจากเส้นรอบวงชนกับเส้นรอบวงครับแต่ไม่ผ่านตรงจุดศูนย์กลาง นะครับข้อนี้ก็จะมีนะครับ CE หรือ EC ก็ได้นะครับเรียกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เขียนมาครับส่วนของเส้นตรง CE นะครับต่อไปครับก็คือนี้ครับส่วนของเส้นตรง EF ครับแล้วก็เขียนมาครับส่วนของเส้นตรง EF นะครับสังเกตตรงนี้นะครับถ้าหากตรงนี้ไม่มีจุดศูนย์กลางนะครับไม่มีจุดศูนย์กลางนะครับตรงนี้ก็เป็นคอร์ดได้ครับ เป็นคอร์ดได้เหมือนกันนะครับเป็นคอร์ดได้เหมือนกันก็คือส่วนของเส้นตรง BG นะครับเป็นคอร์ดได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีจุดศูนย์กลางนี้นะ ต่อไปครับมาดูข้อที่ 5 ครับ คอร์ดที่ยาวที่สุดครับนะครับเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงครับมาชนเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งครับแต่เป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดก็คือเส้นนี้ครับ BG ครับ BG เป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะครับถ้า นะครับอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับก็คือลากมาจากเส้นรอบวงชนกับเส้นรอบวงนะครับผ่านตรงจุดศูนย์กลางพอดีนะครับตรงนี้จะเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะครับก็คือส่วนของเส้นตรง BG นั่นเองครับหรือจะ GB ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับคอร์ดที่ยาวที่สุดก็ คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองครับเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะครับส่วนมากครับเวลาเจอข้อสอบนะครับเวลาข้อสอบถามว่าคอร์ดที่ยาวที่สุดคืออะไรครับก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะครับต่อไปมาดูข้อที่ 6 ครับ เส้นผ่านศูนย์กลางครับยาวเป็นกี่เท่าของรัศมี จำได้ไหมครับเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วในเรื่องของส่วนประกอบของรูปวงกลมครับเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงนะครับ ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็มาชนเส้นรอบวงนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนรัศมีครับเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางครับไปชนกับเส้นรอบวงนะครับดังนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเป็นกี่เท่าครับของรัศมีตอนนี้ครับสังเกตดูครับเส้นสีแดงๆนี้ครับยาวเป็นกี่เท่าครับรัศมีแค่นี้เองครับนี่เห็นไหมครับเมื่อกี้ครูเก่งทำสีแดงให้ครับนี่คือเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมครับแล้วครูเก่งแบ่งเป็นครึ่งครับสีส้มกับสีม่วงฝั่งนี้คนละครึ่งครับดังนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางครับเส้นแดงๆนี้ครับก็จะยาวเป็น กี่เท่าครับยาวเป็น2เท่านะครับ ต่อไปดูข้อที่7ครับการเรียกชื่อรูปวงกลมนี้ครับเวลาเราจะเรียกชื่อวงกลมนี้ให้เราเรียกตามจุดศูนย์กลางนะครับดังนั้นสังเกตดูข้อนี้ครับตรงจุดศูนย์กลางเราเป็นตัว A ใช่ไหมครับเราก็เรียกชื่อว่า รูปวงกลม A นะครับตอนนี้มีชื่อว่าวงกลม A นั่นเองนะครับให้เรียกชื่อตามจุดศูนย์กลาง พอได้ไหมครับตัวอย่างให้ไป7ข้อนะครับนี่ครับถ้าเรามาเขียนเป็นคำตอบจะได้แบบนี้ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ คราวนี้ครับเรามาสรุปบทเรียนนะครับในเรื่องของส่วนต่างๆของรูปวงกลมนะครับจะมีอะไรบ้างครับที่เราเรียนไปวันนี้ก็คือมี เส้นรอบรูปวงกลมนะครับหรือเส้นรอบวง ต่อไปครับก็จะมีจุดศูนย์กลาง มีเส้นผ่านศูนย์กลาง มีรัศมี มีคอร์ด ก็จะมีพื้นที่ sector นะครับ ก็คือจะอยู่ส่วนที่ของเส้นรัศมีนะครับ2เส้นนะครับกับส่วนโค้งนะครับแล้วก็พื้นที่ segment ครับ segment ก็คืออยู่ในพื้นที่ของเส้นคอร์ดกับส่วนโค้งนะครับ แล้วก็จะมีส่วนโค้งส่วนโค้งคือส่วนที่สั้นๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเส้นรอบรูปวงกลมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเก่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ